เรื่องย่อน้ำผึ้งขมทางช่องสามตอนที่สอง ปุริมประทับใจในความจริงใจของนุ้ยเลยให้มาจัดทัวร์ฟู้ดให้กับแขกของโรงแรมและอีกเหตุผลคือปุริมอยากจะรู้จักนุ้ยให้มากขึ้นด้วย แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกเมื่อปุริมได้รู้ความจริงว่าแม่ของนุ้ยคือโรส อดีตคนรักที่ทิ้งเขาไปแต่งงานใหม่อย่างไม่ใยดีทำเอาปุริมช็อกจนเสียสติ ทางด้านโรสที่ติดหนี้พนันจนต้องขายทรัพย์สินที่มีไปจนหมด แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะใช้หนี้เสียเจ้าของบ่อนจึงถือโอกาสที่นุ้ยอายุครบ ยี่สิบ ปีไปทวงมรดกจากเรียบบุญซึ่งเป็นพี่สาวของพ่อนุ้ยเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ แต่โรสก็ไม่สมหวังพอพินัยกรรมระบุว่านุ้ยจะได้รับมรดกก็ต่อเมื่อเธออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี เหตุการณ์ยิ่งรุนแรงบานปลายเกินกว่าที่ทุกคนจะคาดเดา เมื่อเสียเจ้าของบ่อนพร้อมลูกน้องมาทวงหนี้โรสถึงที่บ้านทำให้ได้เจอกับนุ้ยและบอกโรสว่าหากไม่มีเงินใช้หนี้ก็จะเอาตัวนุ้ยแลกกับการล้างหนี้สามล้าน